อสังหาริมทรัพย์ หลายคนก็ตั้งคำถามว่า มันปรับได้เหรอครับ คือเราอยู่กันมาแบบไหน มันก็เป็นบ้านคอนโดคอนโดบ้านนะฮะอุตสาหกรรมมันจะปรับเข้ารูปแบบใหม่ยังไงครับ
ครับก็ย้อนกลับไปคำถามแรกนะครับที่ต้องหา New S Curve เบื้องต้นก่อนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันบ้านคอนโด คนมันมีความต้องการบ้านตลอดนะครับโชคดีที่บ้านเป็นปัจจัย 4 แต่สิ่งที่ต้องปรับก็คือว่า
ครับ
ตัวผู้เขาเรียกอะไรลูกค้าเองเนี่ยมีความต้องการที่เปลี่ยนขึ้นเมื่อก่อนเราก็จะอยู่บ้านใหญ่ๆ เมื่อที่แพงขึ้นเนี่ยมันก็จะมาซอยเล็กขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต่อให้ประชากรโตขึ้นอ่ะถ้าเศรษฐกิจหรือ
ครับ
GDP ไม่โตขึ้นเองเนี่ย ธุรกิจมันก็โตไม่ได้นะครับเราก็ต้องหาธุรกิจเสริม ภาพใหญ่ของแสนสิรินะครับเราอยู่มา 40 ปีแล้ว ธุรกิจเสริมหลักๆของเราที่จะไปก็คืองานบริการนะครับเรามีบริษัท Plus Property ที่ดูแลเรื่องของตัวบริหารอาคารนะครับและธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีมาเสริมนะครับก็คือ Lift 24 หลักการก็คือเป็น Command Center ที่ใช้กล้องวงจรปิดนะครับส่งสัญญาณใช้เซ็นเซอร์ต่างๆ AI ในการดูเรื่องของจับเรื่องความปลอดภัยนะครับมีผู้บุกรุกเข้ามาหรือระบบน้ำประปาระบบไฟฟ้าต่างๆถ้าเกิดสัญญาณไฟไหม้นะครับน้ำรั่วเราก็ส่งทีมงานเข้าไปนะครับอันนี้เป็น New S Curve ใหม่ประกอบกับธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แต่เป็น Asset Light คือเราไม่ต้องลงทุนสร้างอิฐหินปูนทรายแล้วเราทำ ธุรกิจแบรนด์ของโรงแรมนะครับชื่อ The Standard ซึ่งมันจะเป็นแบรนด์ซึ่งสามารถสร้างความภูมิใจให้กับประเทศไทยได้เลยเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับตอนนี้ก็ขยายไปในหลายประเทศทั่วโลกและเราก็ทำหน้าที่บริหารอย่างเดียวนะครับ อีก2ธุรกิจก็เป็นการสนับสนุน ธุรกิจเล็กๆนะครับให้เขามี เงินทุนมากขึ้นและเกี่ยวกับเรื่อง renewable energy ก็คือธุรกิจชาร์จในการ เติมเรื่องของไฟฟ้าสถานีไฟฟ้านะครับและ Ion Energy ก็คือธุรกิจ Solar Roof ซึ่งมันก็จะ ก่อเกิด synergy กับเรานะครับโดยการเอา equip เข้าไปในบ้านหลังใหม่นะครับโดยแสนสิริเองเนี่ยตัวธุรกิจเราเป็นสาเหตุหนึ่งของการ create ฝุ่นละกันเอางี้ดีกว่านะครับในเรื่องคาร์บอนเราก็ต้องพยายาม contain ส่วนนี้แหละให้ได้มากที่สุดในโรงงานของแสนสิริเองเนี่ยก็จะเป็นโรงงานสีเขียวนะครับหลักการสีเขียวมันคืออะไรคือเราจะมีระบบที่ควบคุมฝุ่นภายในนะครับน้ำเสียต่างๆเราจะบำบัดภายในโรงงานให้เรียบร้อยแล้วก็เมื่อเป็นโรงงาน precast เนี่ยวัสดุส่วนเหลือจากการก่อสร้างเนี่ยก็มีน้อยมากนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็บ้านสมัยใหม่เนี่ยก็ต้องทุกอย่างนะครับ เป็น subset อย่างคล้ายๆที่ตะกี้คุณจูนพูดมาก็มีหมดมี EV Charger Solar Roof ช่องลมพิเศษต่างๆนานานะครับก็เป็นเทรนด์แล้วล่ะผมว่าทุกคนที่จะขายบ้านก็เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับแล้วก็ตัวเราเองเราก็จะทั้งติด Solar Roof นะครับติด EV Charger ปลูกต้นไม้นะครับเราปลูกเป็นแสนๆต้นนะครับในโครงการต่อเราและสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของ waste management อันนี้เราให้ความสำคัญมากเพราะว่าทุกคนน่ะคิดว่าอยากแยกขยะกันหมดลองเคยไปสังเกตไหมครับว่า ในองค์กรตัวเองอะพนักงานแยกถูกมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับแล้วเขาเอาเข้าจริงๆก็คือเรามีถังหลายถังอะตอนเย็นแม่บ้านนะครับเปิดแต่ละถังเอา
เทรวมกัน
คีบนะแยกนะครับ สิ่งที่เราทำให้ง่ายขึ้นอย่างดับแรกคือปลูกจิตสำนึกก่อนถุงต้องคนละสี ขยะ5ประเภท5สีเลยเขียวแดงเหลือง ส้มฟ้าแยกไปเลยแล้วก็ จะได้รู้ไม่งั้นทุกอย่างถุงสีดำหมดต่อให้แยกถึงเวลามันก็ทิ้งรวมกันอีกนะครับต้อง create จากตัวภายในองค์กรก่อนและตัวลูกบ้านเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าแสนสิริจะไปเป็น net zero ได้เนี่ย บริษัทที่เขาจัดทำเนี่ยเขาบอกให้วัดปริมาณคาร์บอนที่ create ของลูกบ้านด้วยสมมติเราสร้างบ้านไป 10-20 ปีแล้วเนี่ย ถ้าลูกบ้านเขาทิ้งขยะหรือไม่ได้ใช้พลังงานสะอาดมันก็ถือว่าบริษัทเนี่ย เป็นช่วยสนับสนุนให้เขาสร้างคาร์บอนออกมา เราก็เลยต้องทำแคมเปญกับบริษัท Plus Property ที่ดูแลหมู่บ้านต่างๆจัดเรื่องแยกขยะ educate เรื่องแยกขยะ
ครับ
ให้เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นนะครับก็ ง่ายๆอาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากเพราะลำพังเราลองถามตัวเราเองครับเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราไม่พกแก้วปกติเนี่ยไปซื้อน้ำตาม รถต่างๆเนี่ยมันก็แก้วพลาสติกมานะครับโดยแสนสิริเนี่ยที่บริษัทเนี่ยสิ่งที่แยกอันดับแรกและเห็นผลที่สุดคือ ไม่ต้องมีถังขยะที่มันวิลิศมาหราอะไรมากมายแต่มีที่แยกเทน้ำแข็ง เอาแก้วพลาสติกไปวางกันโดยไม่ทำให้ตัวน้ำแข็งหรือน้ำเนี่ยมันไปปนขยะอื่นๆทำให้เสียนะครับอันนี้ก็เป็นตัวจุดเริ่มต้นให้มันเริ่มจากภายในก่อนแล้วก็เรื่องของสังคมที่มันต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยเราเป็นตัวใหญ่กว่านะครับก็ sustain ต้องดูแลคนที่มีกำลังน้อยกว่าเราพูดเสมอว่า GDP ไทยเนี่ยโต 3 4 5% แต่ทำไมคนไม่เรียนหนังสือมันเยอะทำไมคนจนมันเยอะ ก็เพราะมันเราดูแต่ค่าเฉลี่ยนะครับถ้าลงไปในกลุ่มรากหญ้าหรือกลุ่มรายย่อยต่างๆเราเห็นว่าพวกนี้ขาดโอกาสอีกเยอะเป็นสิ่งที่บริษัทใหญ่ๆต้องเข้าไปสนับสนุนอย่าง2ปีที่ผ่านมาเราก็ให้เงินทุนสนับสนุนสำหรับโครงการ Zero Dropout นะครับก็ทำให้เด็กหลุดเขาเรียกว่าอะไรได้กลับเข้ามาในการศึกษาเป็นหมื่นๆคนที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
อสังหาริมทรัพย์ที่เมื่อกี้บอกจริงๆเรื่องของแม้กระทั่งรสนิยมผู้บริโภคยังเปลี่ยน เรื่องมันเปลี่ยนยังไงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าทำยังไงจะตอบโจทย์ได้ครับ
ก็คล้ายๆกับที่คุณชาญเกริ่นมานะครับก็ megatrend เป็นตัวหลักแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่รู้หรอกครับไม่มีอะไรที่แน่นอนที่เราจะรู้ 100%
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้อง dedicate resource ก็คือหาคนที่รับผิดชอบ new business ใหม่จริงๆเป็นงานหลักของเขาไม่ใช่งานฝากนะครับสมมุติว่า resource เรามีอยู่ 100 10% มาดูแล business แล้วก็ empower เขาไปให้เขาจัดการแล้วก็ตัดสินใจให้เร็วนะครับถ้าอะไรมันไม่ work จริงๆก็เปลี่ยน ก็ติดตามสถานการณ์ตลอดครับ ผมว่าโดยตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดณปัจจุบันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นในเรื่องของได้ยินข่าวเรื่องของ Tesla Home นะครับก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากก็มีทั้งหลังคาที่เป็น
ฮะ
Solar Roof นะครับแล้วก็ผนังเองก็มีแบตเตอรี่สามารถเก็บได้นะครับแล้วก็เรื่องของตัวผนังซึ่งลดความร้อนใช้วัสดุที่ทนทานเคลื่อนย้ายได้ อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจ ก็ต้องมาดูว่าไอตัวเทรนด์แบบนี้ take up จริงๆเนี่ยมัน work หรือเปล่านะครับอาจจะ work ที่อเมริกาบ้านเราจะเปลี่ยนแปลงไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับแล้วในการปรับตัวทำยังไงสมมุติว่าผมเชื่อว่าในอุตสาหกรรมอาจจะต้องมีการทำวิจัยมาก่อนที่จะว่ารสนิยมหรือว่าความต้องการผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ครับ ครับ
แล้วถ้าทำแล้วเหมือนที่บอกว่าเราไม่รู้ 100% หรอกเกิดมันไม่ work เราปรับตัวยังไงล่ะครับ
ครับ อ๋ออย่างที่บอก resource เราไม่ได้เยอะมากนะครับก็คือ dedicate ไปบางส่วนแต่จริงๆอ่ะ new business มันเป็นอะไรที่ ถ้ามันไปเร็วและไปใหญ่จะเห็นว่า big tech ทำไม lay off เยอะ คือเขาคิดเร็วไปเร็ว sizing มันเยอะอย่างที่แล้วเราต้องมาถึงเวลากลับมากระบวนการที่ต้อง lay off มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับแล้วถ้าเรารับคนเข้ามาเป็นพนักงานเราแล้วมันก็เหมือนแบบเราหน้าที่เราเป็นครูต้อง
ครับ
up skill re skill เขาถ้ามาต้องถึงเวลาต้องกลับไปทำ reverse อย่างนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเวลาจะไปเนี่ยเราไม่ได้ไปแบบองคาพยพใหญ่ไปทีละเล็กแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะชี้นิดนึงก็คือว่า
อืม
เราคำนึงของ new business อยู่แต่ว่า old business ที่เป็น bread and butter เนี่ยอย่ามองข้ามนะครับตัวเองคือกระบวนการภายในเรื่องของ
ครับ
speed to market เรื่องการปรับ process การเอาเทคโนโลยีมาแทนเนี่ยสำคัญมาก การที่จะรับคนทำงานใหม่ๆที่เป็น generation ใหม่นะครับกับคน generation อย่าง เราเองหรือ gap generation เนี่ยการทำงานร่วมกันเนี่ยสำคัญมากแล้ว key หลักๆที่เราใช้และ success ก็คือว่า ผมคุยกับเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้เรื่องหรอก นะครับเรา Gen X เราก็ต้องคุยกับ Gen Y
ครับ
และให้ Gen Y ไปคุยกับ Gen Z Gen Z ก็คุยกับรุ่นใหม่ต่อไปอย่าคิดว่าเรา communicate กับเขาเขาจะทราบนะครับก็ต้องสื่อสารภายในให้ดีครับอันนี้ key หลักเลยแล้วก็เทรนด์ใหม่ๆจริงๆไม่ใช่แค่ดู megatrend อย่างเดียวก็ฟังเสียงโดยเฉพาะกับคนที่มาทำงานกับเราด้วยก็จะช่วยได้ครับจริงบริษัทแสนสิริเป็นบริษัทขนาดกลางนะครับไม่ใช่บริษัทขนาดใหญ่เหมือนปตท.กับกฟผ.ก็เห็น new business ของสองท่านแล้วเต็มไปหมดเลยเราคงไล่ไปตามไม่ทันนะครับก็ถ้าคิดอะไรที่อยากจะส่งเสริมและมี partner ด้วยกันทำกับลูกบ้านของคนส่วนใหญ่ที่อยู่อาศัยนะครับก็ ด้วยความยินดีนะครับ พร้อมร่วมมือเสมอครับ